ออนมาเจอคาเฟ่หนึ่งนะคะ ชื่อว่า TD คาเฟ่แมวค่ะ อยู่ทางผ่านแม่สายนะคะ ใครผ่านไปผ่านมาทางนี้ก็แวะมาที่ร้านคาเฟ่ TD คาเฟ่แมวได้นะคะ มาดูมาชมนะคะว่ามีเมนูอะไรกันบ้างนะคะ ตามออนมาเลยค่ะว่ามีเมนูอะไรกันบ้างนะคะ ทางร้านก็จะมีเมนูตามนี้เลย มีเครื่องดื่ม ส่วนอันนี้ยอดฮิตค่ะ ตัวนี้คืออร่อยมากนะคะ เป็นชาเขียวลาเต้สตรอเบอรี่ มาดูเค้กกัน นี่ ได้ไหม
ได้
สตรอเบอรี่ ชาเขียวก็มี <laughs> ทางนั้นก็มีมุมถ่ายรูปเยอะแยะมากมายเลยนะคะ อันนี้ก็ชั้นหนึ่งนะคะ เดี๋ยวออนจะพาไปดูชั้นสองต่อค่ะ ต่อในชั้นสองนะคะ ก็จะเป็นที่โล่งๆแบบนี้เลยค่ะ ไม่มีแอร์นะคะ อาจจะแบบมาช่วงเย็นๆเนาะมานั่งชมวิวแบบสวยๆเนี่ย แล้วตรงด้านนี้ก็จะเป็นภูเขาสวยมากเฮ้ยวิวสวยอะบรรยากาศดีอะ
ใช่
สวยมาก โอ้สดชื่นนะช่วงนี้ก็ประมาณบ่ายโมงเกือบบ่ายสองนะคะ ก็ยังแบบอากาศแบบยังเย็นอยู่อะตอนนี้คืออากาศเย็นนะอ้วน
อืมเย็น
เอออากาศเย็น สดชื่น มาได้นะคะ วันนี้ออนก็สั่งเมนูยอดฮิตของร้านนี้เลยนะคะ เป็นมัทฉะลาเต้สตรอเบอรี่ค่ะนี่ ส่วนของอ้วนนะคะจะเป็นเสาวรสโซดาค่ะ ลองชิมดู
อืม
อืม
เปรี้ยวไหม
สดชื่นสดชื่น
อ๋อ ได้
อันนี้ เฮ้ย อร่อยนะ
อ๋อ
เมนูฮิตของร้านนี้คืออร่อยนะคะนี่ มาชิมกันได้นะคะ
สามชั้นนี่ป่ะ
นี่เป็นสามชั้นแบบนี้เลยกินน้ำสดชื่นแล้วเรามาต่อกันด้วยเค้กนะคะ
อ่า
นี่ อู้วันดูดิ
เก็บให้
นี่ อ่าเริ่มเลย ฟืบไว
อือฮึ
อร่อย อร่อยอ่ะ อันเนี้ย
โอเค
แนะนำเลย
อ๋อ
รสชาติมันคล้ายๆโยเกิร์ตนะอ้วน
อ๋อฮะโยเกิร์ตเนาะ
อืม อืม เค้กโยเกิร์ต
อืมมีโย
เป็นเมนูที่แนะนำนะคะ อร่อยค่ะ แนะนำค่ะ
กิน
บรรยากาศก็ดี ข้างบนขนาดแบบไม่มีแอร์ บรรยากาศยังดีอ่ะ ออนจะมาให้อาหารแมวกันนะคะ เรามาดูแมวกันว่า มีแบบไหนบ้าง นี่ โซนนี้ก็จะเป็นแมวใหญ่ค่ะ
อืม
ขออนุญาตนะคะ
มองไม่เห็นเลย
<laughs> สุดเอ้ย มาดูแมวเล็กกันค่ะ นี่ ค่ะ เฮ้ยแมวพันธุ์อะไรอ่ะ น่ารักมากเลยเนาะ เดี๋ยวเรามาให้อาหารน้องกันนะคะ นี่ อ่ะ ชิวอ่ะ ตัวนี้ล่ะ ตัวนี้ล่ะ ตัวนี้กินไหมเนี่ย เอ็นดูอ่ะ งับเลย งับเลย เราจะมาเล่นกับแมวกันนะคะ ด้วยวิธีให้อาหารแมว เอาใส่ช้อนแบบนี้เลยนี่ เอาใส่ช้อนแบบนี้เลย
อืม
มาดูกันว่าน้องจะมีปฏิกิริยาอะไรกับเราอ่ะ
น้องลายเสือเสือ
อ่ะน้อง
หนีน้องหนีแล้ว หนีน้องหนีแล้ว ไปแล้วเอาน้องไปนู่นแล้ว เอาตอนนี้ดิ
น้องนี่อ่ะตัวนี้สิ
ลองดู
อ่า กินไหมนี่
อ่าน้องกินอยู่
น้องกินอยู่ น้องกินอยู่นะคะอ่ะพอแล้วค่ะตัวเดียวเนี่ย แต่คาเฟ่นี้ดีนะคะเพราะว่าแยกคาเฟ่กับแยกแมวให้แบบเรามาเล่น
อืม
เพราะว่าไม่ได้รวมกันอะเลยในคาเฟ่ก็เลยจะไม่มีขนแมวอะไรแบบเนี้ยก็ถือว่าโอเคนะคะค่ะอุ้ยดูดิ
ใช่ ตัวเบลเริ่มเลย
อ้วนบะล่อมเลยเนี่ย <laughs>
เออ
อุ้ยน้องกินแล้ว นี่
อ่า
น่ารักน่าเอ็นดูอ่ะกินครับกินครับ
ไป
ออสการ์ชอบกินไก่
ออสการ์ชอบกินไก่นะคะ
อกไก่ต้ม
อืม
อ่ะ เดี๋ยวพี่ก็จะถ่าย อิ่มหรือยังอันนี้เลย
ลอง
อิ่มแล้วเหรออ่ะตัวนั้นน่ะเมษาตัวตัวใหญ่ๆ
เพื่อนนี่มองเขาเพื่อนนี่มอง อ่าอ่ะอ่ะหมดแล้วอ่ะหมดแล้วอ่ะตัวเอง อ่ะหมดแล้วอ่ะ ไปเราเรามาดู
น้องลายเสือ
เมษานี่นะให้พี่เขาถ่ายตอนเมษานั่งสวยๆแล้วอ่ะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
อือฮึ
แย่งพี่เหรอ จะได้เช็ดมดทิ้ง ลองช่วยแบบอุ้มเด็กนั่นแหละ
อ่าเอามือมา
มันอุ้มเด็กอ่ะเอออย่างนั้นแหละ
อ่า โอ้โหมันเริ่มเลย
ตัวใหญ่มาก
อ่ะปิดคลิปซะ
เมษาฮัลโหล
ฮัลโหล อย่าลืมมาเที่ยวร้าน TD คาเฟ่นะคะ มีแมวเยอะแยะมากมายเลย ตัวแมวกับตัวคาเฟ่คือจะแยกกันนะคะ โอเคค่ะ ยังไงออนก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากไลค์ ฝากแชร์ ฝากติดตาม ฝากกด subscribe ด้วยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันนะคะ คาเฟ่คืออาหารอร่อยมาก โอเคค่ะ ออนขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากติดตามด้วยค่ะ บ๊ายบาย